สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์มิลานะครับแล้ววันนี้ครับทุกท่านก็มีรถฮาวาวนะครับซึ่งต้องบอกว่ารถฮาวาวตอนนี้เนี่ยเป็นที่ยอดนิยมนะครับในประเทศไทยเราเลยนะครับรถวิ่งเยอะมากแล้วคันนี้ครับก็คือ HAVAL JOLION ครับที่มีคนพูดถึงเยอะจริงๆแหมผมดูในแชทนี่นะคนถามแบบเยอะจริงๆครับวันนี้ครับเข้ามาติดตั้งระบบเสียงแล้วครับนี่นะครับ HAVAL JOLION รถคันนี้ออกจากศูนย์ป้ายแดงมาเลยแล้ววิ่งมาที่นี่ครับเป็น เอช อี วี ด้วยเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์นี่แปะไว้เลยนะครับยังไม่ลอกให้ลูกค้าเลยคันนี้มาติดอะไรเรามาให้ดูครับจัดเต็มครับนี่เลยภูมิใจนำเสนอครับกับรถฮาวาวคันนี้ครับลำโพงหน้าเนี่ยใช้ GROUNDZERO ครับรุ่น URANIUM ที่เป็นตัวท็อปตอนนี้ที่บอกว่าเป็นลำโพงที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับน่าจะไปถึง สองพันยี่สิบสอง ด้วยครับเรารีวิวมาลำโพงตัวนี้ส่วนคู่หลังครับรถรุ่นนี้ประตูหลังเป็นแกนร่วมนะครับก็ใช้ GROUNDZERO ครับรุ่น Iridium นะครับแล้วก็ใช้เจ้า SUBBOX Mercury แบบ three way แล้วก็ไฮไลท์อีกอันนึงครับที่ขาดไม่ได้ครับก็คือ processor Alpine PXE-R หกร้อย ครับตัวนี้นะครับทุกท่านโอเคชุดนี้รถฮาวาวเนี่ยจุดความตั้งใจของเราครับก็คือทุกอย่างเข้าช่องเดิมนะครับติดตั้งเสร็จแล้วในรถคุณจะไม่เห็นอะไรเลยจะดูเหมือนเดิมๆหมดแล้วเราจะพยายามติดตั้งให้ไม่เอฟเฟกต์กับระบบรถมากที่สุดครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปดูตอนติดแล้วที่ผมอยากให้ดูจริงๆก็คือทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนเครื่องเสียงในรถ HAVAL JOLION ครับตามไปดูกันเพราะว่าเครื่องเสียงเดิมๆทุกท่านเห็นแล้วจะเข้าใจเลยครับนี่ครับทุกท่านครับเราก็กำลังติดตั้งเครื่องเสียงกับชุดลำโพงครับในรถ HAVAL JOLION อยู่นะครับซึ่งผมจะให้ดูครับที่ประตูหน้านะครับกำลังติดตั้งอยู่เลยนี่ก็คือลำโพงเดิมของรถฮาวาวคันนี้นะครับซึ่งลำโพงของ Jolion กับ Haval เอช ซิก เนี่ยตัวเดียวกันเลยครับนี่ครับแต่ที่น่าสนใจคือด้านหลังครับผมจะพาทุกท่านมาดูด้านหลังกำลังทำอยู่ด้านหลังเราแกะลำโพงมาแล้วแล้วกำลังจะแดมนะครับ นี่ครับ นี่คือลำโพงของ Haval คันนี้ครับ Jolion คู่หลังเนี่ยเป็นแกนร่วม นะครับ แต่ลำโพงแกนร่วมของ Haval ครับทุกท่าน มันเป็นเสียงกลางทางเดียว แล้วก็มีโคนตัวนี้ครับ เพื่อมากรองเสียงแหลมอีกนิดนึงเท่านั้นเอง นี่คือลำโพงคู่หลังของเขาครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างดีกว่า ข้างนี้ครับ ติดตั้ง damp เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ติดลำโพง GroundZero แกนร่วมครับ ซึ่งตัวนี้คือแกนร่วมของ GroundZero ที่จะมาแทนด้านหลังของเจ้า Haval คันนี้ครับ ให้เทียบกับลำโพงเก่านะครับ นี่ครับ นี่คือลำโพงเก่า ของ Jolion ครับ ลองดูครับ ส่วนนี้ก็คือ คู่หน้าด้านนี้เรา damp เสร็จเรียบร้อยแล้วเราถอดลำโพงเก่า ของ Haval คันนี้ออกมาครับ เป็นลำโพงกรวยกระดาษปกติ ซึ่งเหมือนกับ เอช หก เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่นี่เลย คันนี้นี่ใช้ GroundZero URANIUM ครับ คันนี้นี่เจ้าของรถเนี่ยเน้นคุณภาพเสียงเลยครับ request ลำโพง ตัวท็อปเลยครับ นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่ช่องนี้แบบนี้นะครับทุกท่าน ออกมาอย่างนี้เลยครับ โอเคทุกท่านครับ เห็นแล้วนะครับว่าลำโพงเดิมๆของเจ้า HAVAL JOLION คันนี้เป็นยังไงครับ แล้วเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย มีทั้ง damp ด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพบคือ damp ประตูเราเข้ามานั่งในนี้ ก็มีความเงียบมากขึ้นเลยนะครับทุกคน นะครับ แล้วก็ ผมจะให้ดูครับระบบนี้ ทำไมถึงติดตั้งระบบนี้ เพราะเรามี processor แล้วง่ายมาก เพราะตอนนี้เนี่ยให้ดูครับว่า นี่ครับ เราสามารถจะจูนผ่านทางมือถือได้เลย มีทั้ง อี คิว นะครับ ละเอียดมากครับ สามสิบเอ็ด band นะครับ แล้วคันนี้ก็ถือว่าเสียงดีมากละ ผมแก้ไขแค่บางจุดของเสียงเท่านั้นเองครับ เครื่องเสียงที่ดี อี คิว ไม่ต้องปรับเยอะ นะครับทุกคนครับ แล้วก็มี Time Alignment เห็นไหมครับ มี Crossover ครบเลย นี่ตัดติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายอ่ะลองกดดูครับ Memory เรา Memory ได้ด้วย นี่ครับ Memory นะ ตอนนี้ Memory อันนี้ ในตำแหน่งที่ผมนั่ง ขับเลยครับ นะครับนี่ครับ แล้วก็ เอาเป็นว่าอย่างนี้ คือถ้าใช้ตัวนี้อัดเนี่ยน่าจะไม่เพราะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะอัดจากมือถือให้ฟังคลิปเสียง สักสองเพลงให้ดูว่า เปลี่ยนไปแล้วครับ แล้วทุกท่านลองดูว่าเสียงแบบนี้ เมื่อเทียบกับ ท่านใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะ มีรถ Jolion อันนี้นะ แล้วเอาเพลงเนี้ย ไปฟังกับระบบเดิมๆของท่านแล้วมาเทียบกับคลิปเสียงอันนี้ จะเห็นความต่างแน่นอนครับ ลองไปฟังกันครับ แล้วนี่ครับทุกท่านครับเรามาฟังคุณภาพเสียงจาก รถ HAVAL JOLION คันนี้นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนชุดเครื่องเสียงลำโพง GROUNDZERO ด้านหน้าแล้วก็มี processor Alpine เรียบร้อย นะครับมาลองฟังดูครับ เร่งเสียงหน่อยครับ อ่าลองดูครับ ดูบรรยากาศของเสียงนะครับ
朋友越来越多，
นักร้องครับ
但是寂寞
อยู่ตรงกลางแถวนั้นเลย
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，
โอเคอีกสักเพลงครับ
可以让自己赤裸裸的面对自己。
ฟังคุณภาพเบส โอ้โห นี่ครับ สะเทือนรถครับ bass box เราไว้ที่จุดเดิมตรง footwall นะครับทุกคน เหมือนติด sub สิบนิ้วเลยครับ เสียง shaker ชัดเจนนี่ โอเค แล้วนี้ก็คือคุณภาพเสียงในรถ HAVAL JOLION คันนี้ครับทุกท่าน เป็นไงครับทุกท่านครับ กับคุณภาพเสียงในรถ HAVAL JOLION คันนี้ครับ โอ้โห ดูครับ รถคันนี้ไฟตอนคืนสวยงามเลยทีเดียวนะครับทุกท่าน เอาเป็นว่าใครที่สนใจอัปเกรดระบบเสียงครับในรถ HAVAL JOLION นะครับ ก็เชิญสอบถามมาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ ทุกสาขาครับ โอเค วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ